กลยุทธ์ติดพัน กลยุทธ์ที่ 19 ถอนฟืนใต้กระทะ กลยุทธ์ถอนฟืนใต้กระทะ หรือฝูตีโชวซิน เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง การพิเคราะห์เปรียบเทียบกำลังของศัตรูในการทำศึกสงคราม ถ้ากองทัพมีน้อยกว่า ควรพึงหาทางบั่นทอนขวัญ และกำลังใจความฮึกเหิมของศัตรูให้ลดน้อยถอยลง คัมภีร์อี้จึงกล่าวว่า ดุจฟ้าอยู่เหนือน้ำ โดยคำว่า น้ำ หมายถึงความแข็งแกร่ง คำว่า ฟ้า หมายถึงความอ่อนแอ เมื่อรวมกันแล้ว ดุจฟ้าอยู่เหนือน้ำ หมายความถึง ความอ่อนชนะความแข็ง คือการพึงใช้วิธีอ่อนพิชิตแข็ง ฉกฉวยจังหวะและโอกาสในการทำลายกองทัพส่วนหนึ่งของศัตรูให้แตกพ่ายย่อยยับในภายหลัง ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ถอนฟืนใต้กระทะไปใช้ ได้แก่ตอนที่เกียงอุยวางกลอุบายให้พระเจ้าโจฮวนหลงเชื่อว่าเตงงาย คิดหมายตั้งตนเองเป็นใหญ่และสั่งให้จับไปฆ่า กลยุทธ์ที่ 20 กวนน้ำจับปลา กลยุทธ์กวนน้ำจับปลา หรือหุนเวยยออวี เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการรู้จักฉกฉวยจังหวะที่ศัตรูเกิดความปั่นป่วนภายในกองทัพให้เป็นประโยชน์ แย่งยึดเอาผลประโยชน์นั้นมาเป็นของตน นำกำลังทหารบุกเข้าโจมตีเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ การเอาชัยชนะจากศัตรู โดยอาศัยความปั่นป่วนภายในกองทัพ เป็นดุจดังพายุฝนที่พัดกระหน่ำในยามค่ำคืน ภูมิประเทศที่ต่ำกว่าก็จะขังน้ำฝนไว้เป็นแอ่ง ธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อสัมผัสกับไอเย็นและละอองฝนจักเข้าสู่ห้วงนิทรา การเฝ้าระวังเวรยามย่อมละหลวม กองกำลังป้องแนวสำคัญย่อมเพิกเฉยต่อหน้าที่ ทำให้สามารถบุกเข้าโจมตียึดครองได้โดยง่าย ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์กวนน้ำจับปลาไปใช้ ได้แก่ตอนที่อ้วนเสี้ยว วางกลอุบายหลอกใช้กองสุนจ้าน ในการนำกองกำลังทหารบุกร่วมเข้าโจมตียึดเอากีจิ๋วจากฮันฮก กลยุทธ์ที่ 21 จักจั่นลอกคราบ กลยุทธ์จักจั่นลอกคราบ หรือจินฉานว่อเชี่ยว เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการรักษาไว้ซึ่งตามแบบแผนการจัดแนวรบในรูปแบบเดิม ให้แลดูสง่าและน่าเกรงขาม เป็นการหลอกล่อไม่ให้ศัตรูเกิดความสงสัย ไม่กล้าผลีผลามนำกำลังทหารบุกเข้าโจมตี เมื่อรักษาแนวรบไว้เป็นตั้งมั่นแล้ว จึงแซงถอยทัพอย่างปกปิด เคลื่อนกำลังทหารให้หลบหลีกไป คัมภีร์อี้จิงกล่าวว่าเลี่ยงเพื่อสลายลวงโดยคำว่าเลี่ยงหมายถึงการหลบหลีก คำว่าลวงหมายถึงการทำให้เกิดความสับสนงงงวย เมื่อรวมกันแล้วเลี่ยงเพื่อสลายลวงหมายความถึง การหลบหลีกโดยไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ ซึ่งนับว่าเป็นกลยุทธ์ในการถอยทัพโดยไม่เกิดความกระโตกกระตาก เพื่อให้บรรลุยังเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ หรือเป็นการหลีกเลี่ยงความสูญเสียเลือดเนื้อหรือการปะทะ ที่อาจเกิดขึ้นในกองทัพ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์จักจั่นลอกคราบไปใช้ได้แก่ตอนที่จูกัดเหลียงวางกลอุบายอำพรางการถอยทัพกลับจกก๊กในการบุก อุ้ยก๊กครั้งที่ 5 โดยไม่ให้สุมาอี้ล่วงรู้และนำกำลังทหารติดตามมา กลยุทธ์ที่ 22 ปิดประตูจับโจร กลยุทธ์ปิดประตูจับโจรหรือกวนเหมินว่อเจ้ เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีความอ่อนแอ และด้วยจำนวนที่น้อยนิด พึงตีโอบล้อมแล้วบุกทำลายเสียให้สิ้นซาก เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นภัยต่อไปในภายหลัง คัมภีร์อี้จิ้งกล่าวว่า ปล่อยไม่เป็นคุณซึ่งติดพัน โดยคำว่าปล่อยหมายความถึงการแตกกระจายออกเป็นกองเล็กกองน้อยของศัตรู พละกำลังย่อมอ่อนเปลี้ยไร้สมรรถนะ เสียขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ คำว่าติดพันหมายความถึงการติดตามไล่ล่าอย่างไม่ลดละ ทั้งระยะทางใกล้หรือไกล ซึ่งคำว่ามิเป็นคุณติดพันก็คือเมื่อแม้นศัตรูจะแตกออกเป็นกองเล็กกองน้อย หากในการทำศึกสงครามแล้วปล่อยให้หลบหนีไปได้ด้วยเหตุอันใดก็ตาม แม้จะเป็นเพียงกองเล็กๆแต่อาจนำภัยหวนย้อนกลับมาสร้างความยุ่งยากได้ในภายหลังจนต้องไล่ติดตามเพื่อทำลายเสีย เช่นนี้มิเป็นประโยชน์ในการทำศึกสงคราม ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ปิดประตูจับโจรไปใช้ ได้แก่ลิบองที่วางกลอุบายดักจับกวนอูและกวนเป๋งที่นำกำลังทหารหวนกลับมาตีเกงจิ๋วคืน หลังจากกวนอูพลาดท่าเสียทีให้แก่ซุนกวน กลยุทธ์ที่ 23 คบไกลตีใกล้ กลยุทธ์คบไกลตีใกล้หรือเวียนเจี้ยวจิ้นกงเป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึง เมื่อถูกจำกัดภูมิศาสตร์ ควรจักตีเอาศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้ตัวจึงจะเป็นประโยชน์ การบุกโจมตีศัตรูที่อยู่ห่างไกลออกไป จะกลายเป็นผลร้ายแก่กองทัพ คัมภีร์อี้จิงกล่าวว่าเปลวไฟลอยขึ้น น้ำบึงไหลลง บุรุษจักร่วมกันเพราะความผิดแผกหมายความถึง ในการหยิบยื่นไมตรีเพื่อผูกมิตรสัมพันธ์นั้น แม้ความคิดเห็นแต่ละฝ่ายอาจไม่ตรงกัน ก็สามารถที่จะยุติความขัดแย้ง และสามารถที่จะจับมือร่วมกันทำศึกสงครามได้ในชั่วระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นไม่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูแม้ใกล้ไกล พึงมีนโยบายที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ผูกมิตรกับแคว้นไกลเพื่อเอาชัยชนะต่อแคว้นใกล้อย่างหนึ่ง ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์คบใกล้ตีไกลไปใช้ ได้แก่ตอนที่จูกัดเหลียงแนะอุบายให้เล่าปี่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือกังตังของซุนกวน ให้รอดพ้นจากเงื้อมือการบุกโจมตีของโจโฉ กลยุทธ์ที่ 24 ยืมทางพรางกล กลยุทธ์ยืมทางพรางกล หรือเจียเต้าฝาวอ เป็นกลยุทธ์ที่มีความหมายถึงการทำศึกสงคราม ประเทศเล็กที่ตั้งอยู่ในระหว่างประเทศใหญ่สองประเทศ เมื่อถูกศัตรูบีบบังคับให้ยอมแพ้ด้วยความจำใจ ยอมสยบอยู่ภายใต้อำนาจ ถูกกดขี่ข่มเหงก็ควรจะให้การช่วยเหลือโดยฉับพลัน เพื่อให้ประเทศเล็กที่ถูกข่มเหงรังแกมีความเชื่อถือต่อประเทศที่ยอมช่วยเหลือประเทศที่ตกอยู่ภายใต้ความยากลำบาก หากการช่วยเหลือแต่เพียงการเจรจามิได้มีการกระทำที่แท้จริง ย่อมจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ที่เฝ้ารอคอยรับความช่วยเหลือ ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ยืมทางพรางกลไปใช้ได้แก่ จูกัดเหลียงที่รู้เท่าทันการวางกลอุบายของจิวยี่ ที่คิดยืมทางเพื่อไปตีเสฉวน และฉวยโอกาสฆ่าเล่าปี่ที่บิดพลิ้วไม่ยอมคืนเกงจิวให้แก่ซุนกวน ติดตามชมกลยุทธ์สามก๊ก กลยุทธ์ที่ 25 ถึง 30 กลยุทธ์ร่วมรบได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ